นายกเคาะแล้วนะครับแจกจริงในวันที่ 25 กันยายน 2567 นี้นะครับสำหรับกลุ่มเปราะบางนะครับเตรียมผูกพร้อมเพย์นะครับเพื่อรับเงิน 10,000 บาทได้เลยนะครับสำหรับกลุ่มผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐที่ยังไม่ได้ผูกพร้อมเพย์อย่าลืมไปผูกพร้อมเพย์นะครับ ส่วนผู้พิการนะครับจะเข้าบัญชีเดิมที่รับเงินเบี้ยพิการอยู่นะครับโดยที่ไม่ต้องผูกพร้อมเพย์นะครับดูรายละเอียดจากการแถลงของท่านนายกกันเลยครับ
ค่ะก็ขอสรุปประเด็น การประชุมครม.ที่น่าสนใจวันนี้นะคะ ก็คณะรัฐมนตรีได้อนุมัติตามกระทรวงการคลังเสนอโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจปี 2567 ผ่านผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐและคนพิการ โดยจ่ายเงินให้แก่กลุ่มเป้าหมาย คือผู้มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจำนวนไม่เกิน 12.41 ล้านราย และคนพิการจำนวนไม่เกิน 2.15 ล้านราย เป็นจำนวน 10,000 บาทต่อคน จะเริ่มทยอยจ่ายเงินตั้งแต่วันที่ 25 กันยายน พ.ศ. 2567 เป็นต้นไป โดยที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งสำนักงานกฤษฎีกา ธนาคารแห่งประเทศไทย และสภาพัฒน์ได้เห็นชอบในหลักการ และเป็นไปตามกฎหมายทุกประการ โดยรายละเอียดกระทรวงการคลังจะแถลงต่อไป ในรายละเอียดนะคะ
ข้อมูลเบื้องต้นก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับถ้าเกิดไม่อยากพลาดนะครับข่าวสารนะครับที่เป็นปัจจุบันนะครับฝากกดติดตามนะครับเพื่อจะรับข่าวสารที่เป็นปัจจุบันหากมีการอัปเดตข้อมูลนะครับเราจะมารายงานให้กับท่านผู้ชมได้ทราบอีกนะครับสวัสดีครับ